ครับก็สวัสดีครับผมบอมท่าเสานะครับก็พบผมอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้มีสาระความรู้ดีแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงพ่อเอียนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้นะครับเรามาดูเหรียญ หลังรอห้านะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับหลัง หลังเป็นรอห้านะครับรอห้าเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับเนี่ยครับ ก็ สืบเนื่องจากคลิปตอนนั้นนะครับที่ว่าเดี๋ยวจะทำให้นะครับที่ว่ามีชุดเนื้อเงินมานะครับที่ได้มานะครับสืบ เนื่องจากคลิปนั้นเลยนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับส่วนเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงผมทำคลิปลงไปแล้วนะครับก็เบสิกวิธีการดูเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่เนื้อคนละเนื้อเท่านั้นนะครับเนี่ยเบสิกการดูคล้ายๆกันเลยนะครับแต่วันนี้มีโอกาสนะมีโอกาสเอาเนื้อเงินมาทำให้ดูนะครับก็ เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับสวยมากๆนะครับสวยแชมป์เลยนะครับเนี่ยครับเหรียญนี้นะครับสวยมากๆนะครับนี่ครับหลังรอห้าเนื้อเงินนะครับนี่ครับ ก็นี่มีเนื้อทองแดงนะครับมีทองแดงแล้วก็เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อเงินลงยานะครับจะมีลงยาสังกตินะครับลงยาแล้วก็เนื้อทองคำนะครับรุ่นนี้มีเนื้อทองคำด้วยนะครับนี่ครับก็ออกปีหนึ่งเก้านะครับปีหนึ่งเก้าเนี่ยนะครับเนื้อนี้นะครับ แล้วผิวเดิมๆนะครับผิวเดิมๆมากพระสวยมากนะครับดูจมูกหลวงพ่อนะครับแทบไม่โดนเลยนะครับเนี่ยครับสวยมากสวยเดิมๆเลยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ผิวเงินเก่าเขาจะออกอมดำเห็นไหมครับ ใสใสใสขุ่นๆอมดำใสเลื่อมๆนิดๆไม่ได้ไม่ถึงกับขุ่นมากไม่ถึงกับขุ่นมากนะครับแต่จะมีคราบดำๆขึ้นอย่างเงี้ยเดิมๆเลยครับเดิมๆนะครับเนี่ย สวยมากนะครับ อ่า วิธีการดูนะครับก็เหมือน เหรียญหลังโลหะหลังโลหะเนื้อทองแดงเลยนะครับที่ผมทำลงไปนะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ครับดูย้อนหลังได้เลยอ่าขั้นแรกนะครับเหมือนเดิมนะครับตามสูตรผมนะครับประจำนะครับก็ดูใบหน้าก่อนนะครับดูใบหน้า เนี่ยครับจับหน้าขึ้นมาจำหน้าใบหน้านี้ค่อยคมชัดนะครับเนี่ยคมชัดปุ๊บเราส่องเข้าไปนะครับ ทีนี้ส่องเข้าไปลองดูนะครับ คมมากนะครับเนี่ยดูโหดูเปลือกตาดูเม็ดตานะครับเนี่ยครับพระแท้ๆนะครับจะสู้กล้องนี้นะครับเนี่ยครับ ใครที่เห็นพระแท้บ่อยจะเข้าใจนะครับเขาจะสู้กล้องนะครับผิวหลวงพ่อนะครับเนี่ย ดูเส้นหน้าผากคมดูเม็ดตา ดูเปลือกตาก็รู้นะครับคมมากนะครับเนี่ยครับดูจมูกหลวงพ่อไม่โดนเลยครับไม่โดนเลยครับโอ้โห สวยมากนะครับเหรียญนี้นะสวยมากๆนะครับ เนี่ยดูผิวไหม ดูผิวนะผิวสวยๆเลยนะครับเนี่ยโหลุงเดิมๆเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลุงตัวนี้เกิดจากอากาศนะครับโดนออกไซด์โดนอะไรนะครับโดนอากาศ เนี่ยครับเกิดลุงขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับไม่ได้บิ้วผิวไม่ได้อะไรนะครับเนี่ยผิวเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยผมเน้นพระเดิมพระสวยมาให้ดูนะครับเนี่ยครับใครติดตามผมประจำจะรู้แล้วนะครับส่วนใหญ่จะเอาพระได้สวยมาให้ชมนะครับ นี่ครับก็ช่วงนี้ก็มูลค่าเนื้อเงินนะครับเริ่มสูงมากนะครับสูงมากๆนะครับ เนี่ยครับเนี่ยดูจมูก ดูจมูกรอห้านะครับโอ้โหโดนนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆนะครับโอ้โหแล้วคมมาก เนี่ยดูดูแววตาดูใบหน้าคมกิ๊บเลยนะครับ เนี่ยดูคมกิ๊บเลยคมมากๆนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ก็ราคาเนื้อเงินตอนนี้ก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับขยับสูงมากๆนะครับเนี่ยครับก็ ถือว่านี่ก็เช่ามาเพื่อเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆใน YouTube เลยนะครับเพื่อให้ศึกษานะครับก็เช่ามาราคาซื้อขายกันเลยนะครับเนี่ยครับไม่ได้ซื้อมา ถูกกว่านี่นะครับก็คือถ้าซื้อถูกก็คือไม่ได้สวยนะครับแล้วก็ไม่ได้สภาพนี้นะครับเนี่ยครับ ก็อยากให้เหรียญสวยๆมาลงใน YouTube นะครับก็เลยต้องซื้อราคาที่เขาซื้อขายกันเลยนะครับเนี่ยนะครับ ครับอ่า เดี๋ยวเราดูใบหน้าเรามาดูมาดูวิธีการดูนะครับใบหน้าเราดูได้แล้วนะครับจดจำได้แล้วนะครับอ่าโอเคคมเม็ดตาคม เม็ดตาคมปากคมหน้าผากคมนะครับเนี่ยจำแม่นปุ๊บ ต่อไปดูผิวผิวต้องตึงนะครับอันนี้เบสิกทั่วไปผิวจะต้องตึงและเกิดเสี้ยนนะครับเนี่ย ผิวต้องตึงและเกิดเสี้ยนนะครับอ่าลองดู อันนี้ก็เหมือนเนื้อทองแดงนะครับวิธีการดูนะครับแต่อันนี้เป็นเนื้อเงินก็มีโอกาสนะครับเอามาทำให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ผิวต้องตึงนี่เลยนะครับเนี่ย ผิวตึงๆนะครับเนี่ย ต่อไปนะครับต่อไปด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ก็ จุดจุดที่เขาดูจุดนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับด้านหน้าจุดจ่ายตังค์นะครับ ก็ด้านไหล่ ไหล่หลวงพ่อนะครับไหล่หลวงพ่อด้านซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือเรานะครับ ตรงที่ผมชี้นะครับตรงที่ผมชี้เลยนะครับเนี่ย จะเป็นเหมือน วงเดือนนะครับเป็นเหมือนวงเดือนต่อๆกันครับอันนี้ของเก๊ไม่มีนะครับ ก็เบสิกอันนี้ดูเหมือนกันกับเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ใครยังไม่เคยเห็นวิธีดูเนื้อทองแดงก็ไปดูย้อนหลังผมได้นะครับเนี่ยผมพูดประจำนะครับเนี่ย เนี่ยผมจะพูดประมาณนี้ครับเนี่ยเนี่ยแม่จะมีเหมือนวงเดือนนะครับ สามเส้นสี่เส้นนะครับตรงนี้ของเก๊ถอดไม่ติดแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยครับ และของเก๊ถอดใบหน้าเนี่ยใบหน้าหลวงพ่อจะเพี้ยนเนี่ยครับเพราะว่าโดนถอดไปนะครับ จะไม่หน้านี่เป๊ะนะครับจะไม่หน้านี่เป๊ะนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นวงเดือนขึ้นไปอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม อ่า เป็นวงเดือนขึ้นไปนะครับ นี่เนี่ยเนี่ยคือจุดตายนะครับจุดตายนะครับเนี่ยจุดตายด้านหน้าของเก๊ผมที่ผมเจอมายังไม่มีนะครับตรงนี้นะครับจำไม่แม่นนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะเล็กมากเล็กมากๆเลยครับเนี่ยเป็นเสี้ยนมันวงเดือนนะครับเนี่ย สองสามเส้นนะครับอ่าโอเค เนี่ยเราตามโบนะครับจะมีเสี้ยนเห็นไหมเนี่ย ตัวหนังสือคมชัดนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราดูเสี้ยนใต้สังกะสีเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เสี้ยนเยอะมากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหเนี่ย ดูง่ายแล้วเนี่ยวงเดือนขึ้นมาถึงนี่เลยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับบางเหรียญตรงนี้ก็เนี่ยไหมบางเหรียญตรงนี้บางทีไม่เห็นนะครับเนี่ยครับแต่ตรงข้างหูตรงนี้ต้องมีทุกเหรียญนะครับ เนี่ยข้างหูตรงนี้ต้องมีต้องมีทุกเหรียญนะครับเนี่ยครับที่พบเจอนะครับเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยแล้วดูตรงนี้ เนี่ยแม่จะมีเลยไหม เนี่ยผิวจะตึงเรียบนะครับตึงมากๆแล้วดูตัวหนังสือคมและมีเสี้ยนคมมากๆคมนะครับ คมมากๆนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับแล้วส่วนใหญ่เขาจะจานนะครับเนื้อเงินจะจานทุกเหรียญนะครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับจะเป็นยันตัวอีนะครับยันตัวอี เนี่ยครับจะมีรอยจานยันตัวอีตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ ต่อไปดูด้านหลังบ้างครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็ดูหูก่อนเลยนะครับ หูต้องปิ้นเป็นธรรมชาติไม่มีรอยซ้อนนะครับถ้าซ้อนก็เป็นเหรียญถอดนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเจอเหรียญเก๊นะครับที่เป็นหูซ้อนๆนะครับจะ ผมจะซื้อมานะครับจะซื้อเหรียญเก๊มานะครับจะซื้อมาให้ให้ทำความเข้าใจนะครับเนี่ยว่าซ้อนแบบไหนนะครับบางคนยังไม่เข้าใจนะครับยังทักมาถามผมอยู่นะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมหูจะปิ้นธรรมชาติอย่างนี้นะครับไม่มีรอยซ้อนเห็นไหม หูจะเรียบร้อยนะครับหูจะเรียบร้อยนะครับจะ เจาะเรียบร้อยนะครับเจาะเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ปิ้นข้างนะครับปิ้นหลังเห็นไหมปิ้นหลัง เนี่ยเห็นไหมมากบ้างน้อยบ้างนะครับนี่เป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้เยอะเลยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เยอะเลยนะครับเนี่ย ปิ้นแล้วเขาจะพับเข้ามาข้างในนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมจะให้ดูนะครับ มันไม่ค่อยชัดเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใหม่ครับพอดีกล้องขยับนะครับ กล้องธรรมดานะครับธรรมดานะครับต้องขออภัยนะครับ อ่าชัดแล้วครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ปิ้นมากบ้างน้อยบ้างเป็นธรรมดานะครับเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมตรงนี้เยอะตรงนี้น้อยอ่ะโอเค อันนี้ใครดูผมประจำคงจะเข้าใจนะคงจะเข้าใจนะครับนี่ ต่อไปก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ดูตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือ คมชัดคมชัดแล้วมีเสี้ยนเสี้ยนวิ่งที่ว่าเกิดจากการกระแทกด้วยความแรงนะครับเสี้ยนเขาจะเกิดธรรมชาติแล้ววิ่งออกไปเองนะวิ่งเหมือน เหมือนเปล่งรัศมีนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอันนี้เป็นเบสิกทั่วผ้าเหรียญทั่วไปแล้วนะครับเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยเสี้ยนมันเปล่งรัศมีออกไปนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ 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 เนี่ยเราดูใบหน้าคมๆอย่างนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยแค่นี้คมๆมากๆนะครับเนี่ยของเก๊ถอดก็เพี้ยนแน่นอนนะครับให้จำใบหน้านะครับด้านหน้าด้านหลังก็ได้นะครับจำไม่แม่นนะครับเนี่ยครับ เนี่ยผิวก็จะตึงเห็นไหมเกิดเสี้ยนเนี่ยเสี้ยนอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยดูตัวหนังสือนะถ้าเห็นเหรียญแท้ๆนะก็จะรู้นะว่าคมประมาณไหนนะครับตัวหนังสือคมมากนะครับเนี่ยดู ดูครับเนี่ยอนุสรณ์นะครับเนี่ยอนุสาวรีย์รห้านะครับเนี่ย ปราจีนบุรีดูคมมากๆนะครับสองห้าหนึ่งเก้าปีหนึ่งเก้านะครับเนี่ย นี่ครับเหรียญนี้ก็น่าใช้นะครับก็รอห้าก็ดีแล้วใช่ไหมครับเนี่ยรอห้าก็ดีอยู่แล้วเนาะ บางคนเขาแค่ให้ลูกให้หลานแขวนหลังแค่เหรียญรอห้านะครับเหรียญของรัชกาลที่ห้านะครับเหรียญเสด็จพ่อรอห้าเรานะครับก็ถือว่าดีมากนะครับดีมากๆแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วตอนนี้เป็นด้านหน้าเป็นพ่อเอียด้วยนะครับด้านหลังเป็นหลังรอห้าคือได้ดีสอง สองเท่านะครับนี่ครับสองเท่านะครับเหรียญเดียวได้สองพุทธคุณเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับแล้วหลวงพ่อเอียปลุกเสกเข้าไปอีกนะครับปลุกเสกเข้าไปอีกโอ้โหก็ น่าใช้รุ่นนะครับน่าใช้ผมก็ชอบนะครับรุ่นนี้นะครับก็ชอบนะครับ นี่ครับ แล้วต่อไปจุดจุดจ่ายตังค์นะครับด้านหลังนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับดูในร่องโค้ดนะครับร่องโค้ด ร่องโค้ดเนี่ยจะมีเสี้ยนเหมือนกันกับเนื้อทองแดงเลยนะครับจะมีเสี้ยนในร่องโค้ดจปรเป็นโค้ดจปรนะครับ เนี่ยครับโค้ดจปรนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีเสี้ยนในร่องโค้ดเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเป็นเสี้ยนวิ่งวิ่งเห็นไหม วิ่งเป็นเส้นเส้นเนี่ยเห็นไหมตรงนี้จำให้แม่นเลยนะครับ ตรงนี้ต้องแม่นนะครับเนี่ยของเก๊ไม่มีนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยจุดจ่ายตังค์นะครับเนี่ยครับถ้าพระเลี่ยมมานะครับเลี่ยมมาก็ดูโค้ดนะครับดูโค้ด ดูข้างๆหลวงพ่อนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จ่ายตังค์นะครับด้านหน้าจ่ายตังค์ตรงนี้จุดจ่ายตังค์ตรงนี้นะครับมีตรงมีตรงนี้ ก็จ่ายตังค์ได้นะครับถึงเขาจะเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรมานะครับเราไม่ได้ดู นี่แล้วก็ตรงนี้ ก็มีเสี้ยนก็จ่ายตังค์ได้เหมือนกันนะครับอ่าถ้าเราไม่ดูตัวตัดนะครับแต่เหรียญนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับโชคดีนะครับถ้าผมได้มาแบบเปลือยๆนะครับถ้าปกติผมได้มาแบบเลี่ยมนะครับผมจะไม่ ผมจะไม่ผมจะไม่แกะเลยนะครับผมเพราะใครดูผมนะผมจะไม่ค่อยแกะนะครับเพราะไม่อยากสัมผัสผิวผ้านะครับเนี่ยครับ เนี่ยเพราะว่าผ้าเหรียญสวยมากก็ไม่อยากสัมผัสเลยนะครับไม่อยากเอามือสัมผัสนะครับ นี่ครับแต่นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีนะเป็นโอกาสดีผมได้ไปเปลือยมาก็เดี๋ยวมาดูตัวตัดกันนะครับอ่าโอเค ดูตัวตัดนะครับ จะไม่ชัดเดี๋ยวผมขยับแป๊บหนึ่ง อ่าเอาชัดเลยนะครับ อ่าเห็นไหม เนื้อเงินเหมือนคลิปก่อนผมจะบอกไหมเขาจะกินเกือบเต็มไหมเนี่ยบางทีกินเต็มเลยแต่ต้องมีฉีกขาดนะนี่ดูง่ายไหมเนี่ยฉีกอย่างนี้เป็นเม็ดทรายนะครับ ของเกมนี่เป็นเม็ดทรายนะครับของเกมมันจะปืดปืดไปเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยเป็นเม็ดทรายอย่างนี้นะครับเห็นไหม ฉีกขาดโดยธรรมชาติหรือมันสะบัดนะครับรอยสะบัดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ทั้งเหรียญนะครับทั้งเหรียญ ดูด้านนี้มา เนี่ยเห็นไหมอันนี้กินเต็มอันนี้มีรอยฉีกขาดนะฉีกขาดเม็ดทราย เนี่ยอย่างนี้ดูง่ายนะครับเนี่ยครับดูง่ายเลยนะครับเนี่ยครับ แต่ส่วนใหญ่นะเงินบางทีนะครับก็จะกินเต็มนะครับจะกินเต็มเหมือนคลิปในรุ่นเก้าที่ผมทำลงไปนะครับเนี่ยแต่นี้แต่อันนี้อันนี้กินมาครึ่งนึงบ้างไม่ครึ่งนึงบ้างแล้วฉีกขาดนะครับ เนี่ยนะ ไม่ชัดเลยนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าเนี่ยเห็นไหมครึ่งนึงบ้างอันนี้ครึ่งนึงแล้วฉีกขาดเนี่ยอันนี้อันนี้ดูง่ายนะอันนี้ดูง่ายนะครับ เนี่ยครับตัวตัดอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับเนี่ยครับ จบเลยครับจบที่ตัวตัดเลยครับผมจะเน้นให้จบที่ตัวตัดนะครับอ่าเนี่ย เนี่ยดูง่ายนะครับเนี่ยดูง่ายนะครับ อ่าเห็นไหม ส่วนฝั่งนี้จะมีกินเต็มบ้างนะครับเป็นเต็มบ้างเป็นธรรมชาตินะครับจะเท่ากันหมดมัน ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อ่านี่เห็นไหมอันนี้ครึ่งหนึ่งอันนี้กินเต็มนะ กินเต็มเนี่ยเพราะเนื้อเงินเขานุ่มนะเขานุ่มนะครับมันเลยกินเต็มนะครับเนี่ยครับ ฟันตัดเลยตัดได้เต็มนะครับมันนุ่มนะครับเนี่ยเห็นไหม ฟันตัดเลยตัดได้เต็มเลยครับเนี่ยครับนี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม อ่าโอเคนะครับ ตัวตัดเลยตัวตัดประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ก็วิธีการดูนะก็ไม่ยากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเนี่ยครับส่วนเนื้อทองแดงนะครับจะมีแยกอันนี้นะบล็อกแยกบล็อกตรงนี้นะครับตรงเม็ดไข่ปลานะครับ เม็ดไข่ปลาจุกไม่จุกนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแต่อันนี้เนื้อเงินมันก็มีจุกนะครับเนี่ยเห็นไหม เนื้อเงินก็มีจุกแต่ไม่ได้แยกนะครับเนื้อเงินไม่ได้แยกนะครับเห็นไหมจุกอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็ไปดูย้อนหลังได้ครับดูย้อนหลังได้นะครับที่ผมทำเนื้อทองแดงลงไปแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เนี่ยครับ เขาจะมีจุกตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ครับก็วิธีการดูเนื้อเงินนะครับเนี่ยครับก็ ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับเนี่ยครับก็ ใครจะดูทองแดงก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับเนี่ยแล้วก็นี่นะครับต่อไป ก็ถ้าพระเลี่ยมนะครับผมแนะนำนะครับพระที่ถ้าพระเขาเลี่ยมทองมาเดี๋ยวเขาเลี่ยมพลาสติกมามองไม่เห็นขอบตัดนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับจะเป็นวงเดือนนะครับจ่ายตังค์ได้นะครับตรงนี้นะครับเป็นวงวงเดือนนะครับเส้นเล็กๆบางๆบางมากนะบางจริงๆนะครับบางเล็กๆเลยนะครับเล็กตื้นๆเส้นเล็กๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะมีเสี้ยนนะครับเสี้ยนในโค้ดจปรนะครับนะครับต่อโค้ดตรงนี้ในโค้ดจปรนะครับเห็นไหม ก็ตรงนี้ก็จ่ายตังค์ได้นะครับก็ช่วยเราได้นะครับเนี่ยผมจะพยายามบอกจุดที่ของเก๊ไม่มีนะครับเนี่ยนะครับ ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับเนี่ยครับก็ถือว่าโชคดีนะครับถือว่าโชคดีที่ได้มีโอกาสนะครับก็ได้มาทำให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับคลิปนี้นะครับครับก็วันนี้ก็ผม พร้อมท่าเสาก็ได้ทำคลิปนี้ให้ดูแล้วนะครับก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับครับก็ท่านไหนดูแล้วชอบนะครับหรือเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมมีคลิปใหม่ๆมาทำอะไรให้ดูนะครับให้แบ่งปันความรู้อีกจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับ ครับก็วันนี้ผมบอมท่าเสาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับก็สวัสดีครับ